สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันพุธที่สาม เมษา ค่ะ มาเจอกันยามเย็นเลยค่ะ หกโมงกว่าแล้วค่ะ จะมืดแล้ววันนี้ไม่ไม่มีพระจันทร์นะคะ วันนี้ข้างแรมค่ะ ไม่มีพระจันทร์เราก็มีไฟค่ะ นู่นเน่ นี่ไงคะ เราติดไฟนะคะ แล้วก็มีไฟค่ะ ก็ ค่ะชมบรรยากาศยามเย็นด้วยกันนะ บ้านเราก็มีแต่ อ่า ภูเขา ถ้าไม่เบื่อก็มาชมนะคะค่ะ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือกับเธอสักครั้ง รักคุณเขาแล้วเป็นไร รักจนข้างใคร จริงจัง คุณ รักใครหรือยัง ฉันใด หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วและรักเขาแล้ว ฉันได้ บอกแล้วไม่หวั่นไหน ต้องเผลอใจ เข้าสักวัน รักคุณเขาแล้วเต็มสวง แล้วคุณอย่าห่วงสำคัญ เราคิดมารักกัน ได้ไหม ก็ที่ฉันยังรักคุณ ก็คุณ รักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร เลยคุณ ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ให้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสาน ถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็นวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บ ดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาครองใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบ อุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบ อุ่น อยู่ในวิมาน สวัสดีค่ะ ค่ำคืนนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน นอนหลับง่ายๆ หลับฝันดี ยามหลับฝันดี ยามตื่นโชคดีนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ